ปีใหม่ทุกปีค่ะ
พี่เอครับก็ผมขอเป็นตัวแทนฝั่งบ้านพี่อาบ้านพี่อานะครับก็อยากจะเอ่อสวัสดีปีใหม่พี่เอนะครับ
ครับ พี่อาค่ะใช่ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี ปีใหม่
Happy New Year ปีนี้มีไม่ไม่ได้มาคนเดียวมีสมาชิกใหม่มาอีกทั้งหลายท่าน่นะครับ
สบาย มากัน ใช มีน้องชายเพิ่มพี่อาแบบว่าท้องบ่อยอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่ครับก็อยากให้พี่เอเอ่อมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมดูแลตัวเองเจอแต่คนดีๆเจอแต่ความรักเยอะๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ดูแลแล้วก็เมตตาทั้งผมแล้วก็ทุกคนมาตลอดเวลานะครับพี่เอเปรียบเสมือนที่ผมชอบบอก
สาธุค่ะ ค่ะ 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 พี่ค่ะ
ทั้งพ่อทั้งแม่ของพวกเราทุกคนครับผมรักพี่เอนะครับ
ครับครับ ครับรักเหมือนกันนะครับอันดับแรกก็ต้องขอบคุณน้องอานะที่
ครับ
ค่ะ
อยู่กันมาตลอดเลยไม่หนีไปไหนอย่างเนี้ยค่ะ แล้วน้องๆก็เลยต้องอยู่กับพี่เอทั้งที่พี่เอบางคนอาจจะหนีอยากหนีแล้ว
แต่น้องอาน้องอาทำหมันแล้วนะคะ
ไม่กัน ไม่จริงค่ะอย่าพูดคำนี้อย่างเนี้ยค่ะแก้ได้แก้ได้อย่างเนี้ยหมอ
ตอนนี้น้องอาทำหมันแล้ว
แก้ได้ด้วยเหรอครับ
พร้อมแก้อย่างเนี้ยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ มีน้องพายเพิ่มเข้ามาอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งน้องพายก็เป็นน้องในบ้านอาซึ่งพี่เอก็จะ
นะครับ เอ็นด
ช่วยเอ็นดูดูแล
ูใช่เอ็นดู
แล้วก็เดี๋ยว
เพราะว่าน้องพายเขา acting เก่งมากมีคนชมว่าเล่นละครทุกเรื่องมีแบบว่า character ชัดเจน เพราะตอนนี้เห็นว่าจะมีเมียจำเป็นอีกเรื่องนึงที่กำลังจะ on air เร็วๆนี้
ครับ
ก็ต้อง
น้องเจมส์นะแล้วปาริสเอยปาริสก็ดีใจนะ
ครับ
หนุ่มสวนกุหลาบตอนนี้จบมหาลัยยัง
จบแล้วครับ
จบแล้ว เพราะว่าวันรับปริญญาพี่เอไม่ได้ไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ลงรูปอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
นะคะ แล้วก็ส่วนน้องใหม่เราก็ยังไม่เปิดชื่อเปิดเรียงนามก่อนนะเดี๋ยวรอ
อ่า
ครับ
รอเปิดทีเดียวเลยอย่างเงี้ยค่ะเออให้นั่งไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะนะขอบคุณน้องเจมส์ได้ข่าวว่าจะ
ใช่ ใช่ ได้ค่ะ
ครับ
ซื้อรถใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
มาแล้วครับ รอให้พี่เอเจิมให้อยู่ครับ
เจิมตอนนี้เลยได้ไหมคะอย่างเนี้ยพี่มีตังค์อยู่ในกระเป๋านิดหน่อยอย่างเนี้ยค่ะ
ได้ อ๋อนั้นเจิมเลยค่ะเจิม
อ๋อ
ก็คือไม่ต้องเจิมแบบ
เลย
ไม่ต้องเจิม
ว่าเวลาพี่ใครซื้อรถใหม่พี่ก็จะโปรยอย่างเนี้ยพี่ก็จะโปรยแบบนี้อย่างเนี้ยค่ะน้องเจมส์ค่ะโปรยแบบเนี้ยค่ะเออเออโปรยแบบเนี้ยค่ะน้องเจมส์
พี่เอจะโปรยเงิน พี่เอจะโปรยเงิน โอ้ยตายแล้วขอบคุณค่ะ
นะคะน้องเจมส์ค่ะโอเคไหมคะน้องเจมส์
เอารับ
ขอบคุณ
ไม่ต้องไปเจิม
สิเร็วๆ
ครับ
นะคะน้องพายขาอ่ะ
ให้เป็นงานหน่อยรับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
รับไว้รับไว้
ครับยี่สิบ
ได้ นี่ได้แบงค์ยี่สิบผู้ชายได้แบงค์พันหมดเลย
โอ้ย ขอบคุณครับผมขอบคุณครับพี่เอ
โอเคครับน้องเจมส์ครับ นะคะนี่ก็คือการเจิมรถของพี่เอไม่ต้องไปที่รถหรอก
ไม่ต้องไปที่รถเลย
ไม่ต้องไปได้แบบนี้ค่ะดีที่สุด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เพราะว่า
พี่เอขอบคุณ
ค่ะ
จ่ายค่า
ครับ
ช่วยจ่ายค่าซื้อดีที่สุดอย่างนี้ค่ะ
จริงค่ะ
อ้าวผู้จัดการผู้จัดการดึงไป
การเจิมรถของ
เดี๋ยวหนูเก็บให้
ครับ
ครับ
น้องไง
ผู้จัดการดึงไป
ใช่ใช่พี่อาดึงไปพี่อาอย่าถือให้น้องเก็บพี่เอไม่ค่อยไว้ใจนี่เห็นไหมเห็นไหมเงินมันยังเลือกเลือกปฏิบัติเลยอ่ะตังยังเลือกที่จะแบงค์ยี่สิบจะปลิวไปที่น้องพายเนี่ยแบงค์พัน
เอาเหรอ
ครับ
เนี่ยผู้ชายได้หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เออ
พี่อาก็นะขอพี่อามีความสุขแข็งแรงสุขภาพดี
ค่ะ
อะไรที่ไม่สมควรเออหมายถึงว่าที่พูดว่าทำหมันนะก็อย่าเพิ่งพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพูดว่าจะไม่มีผัวเลยพูดคำหยาบขอโทษนะครับ
ครับ
Happy New Year นะครับทุกคนสวัสดี
เออ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
Happy New Year ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ